นี่เบิ่งใช่ละอ้าวปลาผาอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่โอ้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอืมปลาผาปลาผาว้าเพิ่มมาได้ปลาผาปลาก็ได้มื้อนี้ปลาก็นี่ปลาเจ็ดประตูใส่เป็นป้อมกับทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคนเนาะทั้งพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวทั่วโลกเนาะพบกับผู้ขาบ่าวคำบ้านนอกเนาะมื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดเหยื่อมันนี่คือเหยื่อเนาะเขตหลังทรายหามาไว้โอ้ยควัดบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยมาใส่เบ็ดเบิ่งว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้เนาะนี่เบ็ดก็เบ็ดป้อมนะใส่โฟมเอาหลายด่างเติบหน่อยเนาะลองลองมาใส่นำกันเนาะว่าสิหมานบ่เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามเบิ่งเนาะว่าสิหมานบ่เนาะคือสิมาคือสิได้อยู่ดอกทิ่มลงไปแล้วพี่น้องทางหนึ่งเนาะว่ามันสิหมานบ่มีสายนำกะยาวไปใส่ตามหนองทิ่มลงไปแล้วเนาะด่างหนึ่งนี่เสียบเหยื่อหลังที่สองนี่นี่คือเหยื่อเนาะเดี๋ยวสิมาทิ่มฝั่งนี้นี่ละเบ็ดแกเบ็ดป้อมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทิ่มลงไปเลยเนาะเนี่ยไปเลยอ่าลงแล้วสองด่างนี่คือวังน้ำนะที่ใส่ใส่เบ็ดเนาะนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเห็นอยู่ได้พี่น้องปลาบอลตับตับตับอยู่เนาะทิ่มเบ็ดลงไปเนาะทิ่มไปแล้วนี่สาบด่างเดี๋ยวใส่เลาะเข็มเบิ่งเลาะทางนี้อ่ะค่ำแล้วนี่ก็มีเฮอสำหรับน้ำแกงตึกเนาะแต่นี่น้ำบ่แกงปะไว้นี่นี่เบ็ดปอบมาเสียบเหยื่ออีกรอบเนาะนี่ปีนี้หากระใส่ล่องเบิ่งพี่น้องเลยเหยื่อเคลังชายนี่ควัดมาควัดมาแต่ดินชาย เกาะคางเฮ็ดทิมลงมองนี้ลงเบิ่งเนาะ นี่ สามดางใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องสิเลาะขึ้นพุ่นละเลาะขึ้นเหนือพุ่น เห็นปลาบอนอยู่โอ้รถไถคาเนาะ ใส่เฉพาะใส่เฉพาะวังนี้ประมาณห้าดางเนาะ ใส่ไปอีกรอบ ป้อม หาดางแล้วพี่น้อง นำก็นำใส่ ใส่มาใส่บางนี้บัดนี้เนาะเลาะขึ้นมา เป็ดกะลินนำอยู่ ไปใส่อยู่นี่ สิได้บ่เนาะอ่ะมื้ออื่น อื่นลองมายามกันนะพี่น้องเนาะ โอ้นำใส่ห้องก็ได้ เลิกบ่นี่เนาะ นี่หลังนี้ใช่ปอตรงนี้หลังนี้เนาะ เยอะตึบอยู่พี่น้องเอ้ยนี่วางนำ แล้วเลาะขึ้นเนื้อพี่แหละพี่ เลาะขึ้นตามสายห้องนะ ซ้ำแต่สายสายห้องไปเลาะไปเลย ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย จะมืดได้จักหน่อย น้ำก็บ่เลิกบ่ได้ เลาะไปแบบนี้เนาะ อ่าตอนนี้ก็มายำเบ็ดป้อมเนาะ มาสิมานบ่ อากาศเช้าๆเย็นๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลงไปยามเบิ่งเนาะตรงนี้ปลา ถือบ่นี่ นี่ โอ้ไปแล้วไปแล้วถือแล้วพี่น้อง นี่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 โอ้ นี่ ปลาข้อพี่น้องเอ้ย โอ้มาละ พยายามหนึ่งดางเนาะมาแล้วเนี่ย พยายามนะ เห็นยุกยักยุกยักว่ะโอ้เกี่ยวไม้เกี่ยวไม้โอ้ปลาพาพี่น้องเอ้ยคือปลาพานี่อ๋อได้ปลาพาแล้วบ้านมาแล้วได้ได้ปลาพาแล้วนี่ได้ปลาพาพี่น้องเอ้ยใหญ่เติบโอ้มันปลาพาแล้วนี่ยาปลาปลาข่าใหญ่เติบประมาณเกือบโลนะพี่น้องเนาะอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้ปลาพาสองตัวนี่เนาะปลาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องปลาพาสองตัวมาแล้วมาแล้วปลาคอนี่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่น้ำน้อยนี่มีปลาผ่าเนาะว้าพี่น้องไปเบิ่งนำกันนี่ยุกยักยุกยักนี่ปลาอย่างเด้ถือนี่เนาะนี่นี่นี่เอามาเบิ่งกันมาเบิ่งกันโอ้พี่เด้อเกาะนี่เบิ่งเนาะเบิ่งเนาะนี่ แกยังยักยักอยู่ นี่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  อ้าวไปเลยไปเลย <laughs> โอ้ ปลายังปลายัง นี่ เบิ่งเบิ่ง เจอละ อ้าวปลาผาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ปลาผาปลาผา ว้าเพิ่มหมานปลาผามานี่เนาะ หาเบิ่งพี่น้องเว้ย นี่สามโตแล้วบัดนี้ สามโตละ ตัวที่สามนี่ โอ้ ตัวที่สาม ปลาผาหลายโหยเนาะ ยามอีหลังนี่เนาะสิถือบ่นี่ ใส่มื้อวานนี่ค่ำละ อ่ะลองยามเบิ่งเนาะ ว้ายพี่น้องเอ้ยถือปลาคอ นี่ตายละ ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นี่ ว้าโธ่ มาแล้วมาแล้วเนี่ย ปลาผาสามตัวปลาคออีสาม ยังบ่ทันได้หมดอยู่พี่น้องเอ้ย ยังอีสามสี่ด่างเนาะ นี่หลังนี้ก็ ยามเบิ่งยามเบิ่ง สิมานบ่นี่ โอ้เพื่อนยุงก็เลยนี่ ไปไสนี่ โอ้สงสัยรูดแล้วหลังนี้ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ พี่น้อง ปลาคอโอ้นี่หมานอีกแล้ว อ่ามีแต่รังมันหมานมานี่เนาะ บ่ใหญ่ตัวนี้ ไปเรื่อยๆพูนละ ปลดก่อนเนาะ มาแล้ว ยามหลังสุดท้ายเนาะสิหมานบ่ โอ้ถือตัวนี้ นี่ปลาคอ ว้ายหมานอะไรนี่เนาะ มาแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว นี่ กระตากระตาหมานเนาะนี่ โอ้ยกระตานี่ ว่านไปแก้ขากับหมาน นี่ก็หมานนี่ได้หลายโตแล้ว พี่น้อง ปลาหาหกโต ปลาพาอีกสาม เอ้ปลาพาถือเบ็ดพี่น้องเอ้ย ได้สามโต
สามมันคือปลา
นี่ตัวที่สามนี่นี่ ได้สามโต แล้วปลาพาปลาก็ได้มั้นี่ ปลาก็ นี่ ปลาเจ็ดประโตใส่เบ็ดป้อม
ลืมบอดไว้ละ ลืมบอดไว้แล้วเงินจะขับมาที่นี่ไปไว้คนโท